บ้านของอามชุติมาค่ะ ต้องบอกอามชุติมารักครั้งใหม่ว่าที่เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยกันเลย อกหักมาบ่อยอามชุติมาเปิดใจความรักนักฟุตบอลดาวรุ่ง คนรู้ใจกับสเปค ร้องไห้ในทุกๆวัน เนรคุณ เคลียร์ทะเลาะลำไยจริงหรือไม่ฝากถึงเพื่อนรัก เปิดใจแฟนใหม่เป็นนักฟุตบอลดาวรุ่งของทีมชลบุรี FC ค่ะ อามบอกว่าอยากให้ใช้คำว่าคนรู้ใจ ตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ไม่อยากรีบคุยกันไปเรื่อยๆ เขาทักมาก็คือไม่ได้ feel แบบจีบ feel แบบแฟนคลับต๊อๆดูเชิง หนูก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาหรอก ถ้าเราชอบใครเราก็จะไปจีบมากกว่า เพราะบางทีคนที่มาชอบเราเนี่ยมันไม่ใช่สเปค คนนี้สเปคไหม อามก็บอกก็สเปคอยู่นะ ชอบคนที่มีความสามารถด้วย รูปร่างหน้าตาก็เกี่ยว ชอบคมๆ อายุไม่เกี่ยว เริ่มคุยกันมานานยัง ก็ได้สักพักแล้วค่ะ เกินครึ่งปี คุยกับเขาคนเดียวค่ะ คือยังไม่ใช้คำว่าแฟนนะ แต่ว่าใช้เป็นคนรู้ใจ อะไรที่เปลี่ยนจากคนรู้ใจไปเป็นแฟนได้ ความที่หนูโตขึ้น ยังไม่อยากรีบ ถ้าไม่ใช่วัน ไม่ใช่ขึ้นมาวันหนึ่งเนี่ยมันต้องเลิกกันไป มันจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยเลิกกับแฟนเร็วจัง คบกันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิก ฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็พูดว่าเป็นแฟนนะ อามก็บอกมันเป็นคอนเทนต์หนึ่งค่ะที่ทางผู้ใหญ่เขาทำให้มันดูแบบอีกมุมนึง มุมน่ารักของนักบอลอะไรแบบเนี้ย หนูเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาถ่ายรายการอยู่ หนูกำลังจะขึ้นเครื่อง บอสเขาก็ถามว่าชอบอะไรในตัวคนนี้ หนูก็บอกเขาเก่งค่ะ ขยัน คุยนานกว่าคนอื่นๆไหม อามก็บอกก็ถือว่านาน ปกติคุยแค่2สัปดาห์ ถ้าคุยกันแล้วความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าก็ไม่คุยดีกว่า ไม่ชอบว่าแบบวามหายไป ความชัดเจนต่างๆเนี่ยถ้าเราเป็นฝ่ายตามอย่างเดียวมันเหนื่อยค่ะ ไม่ balance กันเลย คนนี้เขาจะแสดงให้เรารู้ว่าอยากคุยกับเรา แสดงความชัดเจนคุยกับเราคนเดียว กล้าบอกเพื่อนเขาเป็นผู้ชายที่ sweet ไหม อามก็บอกว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่นคนนึงนะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นอุ่นใจ แล้วเราเป็นสายเปย์ไหม อามก็บอกไปต่างประเทศ ก็มีฝาก มีของฝากหรือเปล่า หนูก็เปย์ทุกคนในทีมงานนะ นักดนตรีให้หมด ไปไหนมาไหนก็ซื้อมาฝากคนรอบข้างทุกคน ล่าสุดไปยุโรปก็ซื้อ เป็นเสื้อบอลมาให้ ฝั่งผู้ชายเขาโอเคไหมที่พูดออกสื่อ สาวอามเธอก็บอกนะคะว่าได้ถามเขาก่อนแล้วนะ ว่าจะออกรายการเนี่ยจะมาพูดเขาก็รับทราบ เขาไม่ได้มี feedback ว่าจะต้องบอกแบบนั้นแบบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ตอนนี้เนี่ยหัวใจเธอเองอาจจะไม่ว่างแล้วแหละค่ะ